รีวิวเครื่องเล่น CD นะครับ เทป แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล CFD E500 TV นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะ สินค้าพร้อมใช้เลย ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้ได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมใช้งานนะ มีช่องใส่ถ่าน backup นะ 2A 2 ก้อนนะครับ เพื่อเป็นนาฬิกาปลุก ตัวนี้จะมีเทป CD วิทยุแล้วก็นาฬิกาในตัวนะครับตั้งปลุกได้นะตรงนี้จะเป็นปุ่ม snooze แล้วก็เพิ่มแสงนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กนะครับปลั๊กเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะ เสียบไฟตรงได้เลยนะมีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้งานเลย เปิด power นะครับ จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับนะครับ มาโหมด CD นะครับ ปุ่ม power ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นพวกตั้งนาฬิกานะครับ ตั้งปิด ตั้ง sleep ตั้งปลุกนะครับ ตัวนี้นะครับ CD เป็น CD Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 Audio Disc นะครับ CD แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะครับ เครื่องนี้อาจจาก CD ลงเทป อาจจากวิทยุลงเทปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ กด play นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเทปกับ CD จะใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะ ระบบสตูดิโอนะฮะ ลอง next track นะครับ นี่ next track ปุ่มนี้คือปุ่มตั้งโปรแกรมพวก CD นะ Replace all chip นะครับ Replace โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะ ผมจะอัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด Record นี่ฮะ แดงๆนี่นะครับ กดรอบหนึ่งจะขึ้นหน้าจอว่า REC กระพริบนะครับ กดอีกรอบหนึ่ง REC ไม่กระพริบ เทปเริ่มหมุนก็คือเริ่มอัดจาก CD ลงเทปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังอัดจาก CD ลงเทปนะครับ เสียงดีฮะตัวนี้นะฮะ Sony รับประกันว่าเสียงดีจริงนะครับ สภาพสวยนะ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ พอเราอยากหยุดอัดจาก CD แล้วกด stop นะครับ แล้วมาลองฟังดูนะฟังก์ชันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ CD วิทยุเทปนะครับ คอซ้ายนะครับ เทปคอซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะลองฟังดูนะครับที่อัดจาก CD อันนี้คือโหมดเทปนะครับที่อัดจาก CD เมื่อกี้ มีตัวเลขบอกด้วยนะครับ ว่าอัดไปกี่วิกี่นาทีนะครับ เนี่ยฮะเพิ่มแสงได้นะครับหน้าจอนะครับ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะ เสียงดีนะครับ ระบบอาจจะทำหน้าที่คล้ายกันหมดนะฮะเดี๋ยวจะลองวิทยุนะจะอาจจะวิทยุลงเทปด้วยนะครับ tuner วิทยุจะอยู่บวกลบตรงนี้นะครับ
โอ้โหเสียเวลาคุณผู้ฟังครับทำง่ายๆฮะที่หมายเลข
นะฮะวิทยุคลื่นสั้นนะครับ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับไม่ถึง 108 นะครับตัวนี้แจ้งนะฮะ
คุณพิษนะคะหรือว่า ชื่อเต็มของอาจารย์หมอท่านก็คือศาสตรา
auto detect คลื่นนะ เจอคลื่นจะ detect เอง ว่าเราก็จะรับได้ตั้งแต่ 87.5 จนถึง 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ auto detect คลื่นนะครับ
ค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้
ลองอัดเดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปนะกดเหมือนเดิมกด record 2 รอบนะครับ
นะคะพูดกันถึงเรื่องของเพลงแล้วก็ ยาวกันไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นคอเพลงด้วยกันอยู่แล้วนะคะสำหรับ
กดรอบหนึ่งแล้วกดรอบ 2ก็จะเริ่ม record นะ
คุณฟังของเราซึ่งรับฟังสุขภาพกับเสียงเพลง
อันนี้หมุนแล้วนะครับอัดจาก
ก็มาพร้อมๆกับ
เทป วิทยุแล้วตอนนี้นะฮะ
สาระเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็เพลงเพราะๆด้วยจะได้ไปด้วยกันได้นะคะสิ่งดีๆก็ต้องเสิร์ฟพร้อมๆกับอาหารดีๆพร้อมกับ
stop นะครับเวลาจะหยุดอัดนะมาฟังที่เทป
สมุนไพรดีๆให้
กอซ้ายนะครับ
คุณฟังของเราซึ่งรับฟัง
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
สุขภาพกับเสียงเพลง
มีตัวเลขบอกด้วยนะว่าเรากอมาถึงไหนเริ่มอัดถึงไหนอัดไปถึง
ก็มาพร้อมๆกับสาระเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็
อัดไปกี่วิประมาณนี้นะครับ
เพลงเพราะๆด้วยจะได้ไปด้วยกันได้นะคะสิ่งดีๆก็ต้องเสิร์ฟพร้อมๆกับอาหารดีๆ
นะครับดูกันกรอนะครับกรอเทปนะกรอซ้ายนะครับ กรอขวานะครับ ได้หมดนะฮะใช้ปุ่มเดียวกันนะกับ CD นะครับแล้วก็ ระบบเทประบบ CD เป็นพุทนะฮะกดลงแล้วก็จะเด้งขึ้นนะต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ กด play นะครับ เสียงดีฮะไม่หย่อนไม่ยานเสียงดีมาก อันนี้เทปนะฮะเสียงดีมากนะฮะ
白い月だよ。
กอขวานะครับ เนี่ยตัวเลขเดินนะฮะเวลากอนะครับ
ねんねこしゃし
มันทำให้เรารู้ว่าเราเล่นเริ่มต้นจาก วินาทีเท่าไหร่นะฮะ
今日は25日さ。
อันนี้ฟังก์ชัน
明日はこ
ตั้ง sleep เนี่ยนะฮะ อันนี้ตั้งปลุกนะครับ
宮参り。ねころろねころろ。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ